इदं खोपन भिक्खवे।
ท่านสาธุชนทั้งหลาย การประชุม วิชาการการประชุมวิสาขบูชา วันสำคัญสากล ของโลก ปีนี้ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นเจ้าภาพเป็นครั้งที่ 18 การประชุมแต่ละครั้งนั้น ก็ จะมีหัวข้อ เพื่อแก้ปัญหา หลากหลายตรงประเด็น ตรงสถานการณ์ ของโลกของสังคม ของศาสนา ในช่วงนั้นๆ ปีพุทธศักราช 2516 นี้ มหาวิทยาลัยได้จัดสถานที่การประชุม เป็น 2.2 วัน วันที่ 1 มิถุนายน 2516 ที่หอประชุม 48 พรรษามหาวิทยาลัยลงกรณ์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ภาคเช้า สาร จากสมเด็จ พระอริยวงศาคตังตยาน สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ท่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ แล้วก็ มี นายกรัฐมนตรี จากประเทศศรีลังกา และผู้นำศาสนา ผู้นำทางฝ่ายบ้านเมือง ได้ไปร่วมงาน เมื่อวานนี้จำนวนก็ประมาณ 4,000 รูปคนด้วยกัน ที่ไปร่วมงาน บรรยากาศคลาคล่ำ ไปด้วยความอบอวล ทางด้านพระพุทธศาสนา ความเป็นพี่เป็นน้องเกิดขึ้น 58 ประเทศด้วยกัน ทางพระสงฆ์และคฤหัสถ์ ในวันนี้ได้ยกพื้นที่ การ เสวนา ทางวิชาการนานาชาติ การประชุม โดยใช้องค์การสหประชาชาติ เป็นจุดสำคัญ เพราะ สหประชาชาติคือ สัญลักษณ์ของโลกระดับโลก ดังนั้นแต่ละประเทศที่เข้ามาเนี่ยจึงให้ ความสำคัญ ในการเข้าร่วมประชุมเป็นอย่างยิ่ง บรรยากาศที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ขณะนี้ วันนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรี มาในนามของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลองค์ปัจจุบัน นะก็ถือว่า ทุกอย่างต้องปฏิบัติ เหมือนการที่พระองค์เสด็จ เนี่ยสมมติหนึ่งพระองค์ได้เสด็จมาร่วมงาน เพราะฉะนั้นทางทีมงานก็เตรียมความพร้อม อย่างพร้อมสรรพ <coughs> และนอกจากนั้นผู้นำประเทศผู้ร่วมประเทศต่างๆจำนวนมาก ก็จะมาร่วมอย่างนี้ก็ฝากท่านสาธุชนเอาไว้ นะประมาณเท่านี้ได้เห็นบรรยากาศ ก็นำฝากบุญทุกท่านมาสู่ท่านผู้ชมทั้งหลายขอทุกท่านมีความสุขความเจริญโดยทั่วกันขออำนวยพร
ก็ขอโมทนา ในการที่ได้มาร่วมประชุมวิสาขบูชาโลก
ครับ
ในเรื่องของพุทธศาสนาก็ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ของโลก เช่น ในพุทธศาสนาเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับธรรมชาติเช่นการอนุรักษ์ต้นไม้
ครับ
อนุรักษ์น้ำรวมถึงอากาศต่างๆเนี่ยถ้าหากพระเรา
ครับ
ได้ช่วยกันทั้งในส่วนของพระสงฆ์เองหรือในส่วนที่ช่วยกัน กระจายข่าวไปถึงมวลมนุษยชาติให้มีการรณรงค์ช่วยกันก็จะ ทำให้ปัญหาวิกฤตต่างๆนี้คลี่คลายและเกิดสันติสุขได้ในที่สุดขอเจริญ
ครับครับหลวงพ่อชื่อหลวงพ่ออะไรโทษนะครับ
อาตมาพระชนญาณมุนีด็อกเตอร์
ครับมาอยู่
รองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ชลบุรี
ครับ
จังหวัดชลบุรีเจริญ
ครับอยู่วัดไหนท่าน
จำพรรษาอยู่วัดอุทกเขมสีมารามอำเภอพนัสนิคมจังหวัด ชลบุรีเจริญ
ครับครับ
งานวิสาขาโลกวันนี้ที่ได้มานำเสนอก็คือการนำหลัก พุทธธรรมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือหลักสัพปริสธรรม7เนี่ยมาประยุกต์ใช้ ในการแก้ปัญหาโลกร้อน โดยมีเครื่องมือก็คือโซลาร์เซลล์ซึ่งมันลด carbon footprint หรือว่าช่วยลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่จะขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศเนี่ย แทนการผลิตพลังงานจากฟอสซิลจากถ่านหินหรือว่าจาก พลังงานที่มาจากฟอสซิลต่างๆโซลาร์เซลล์ก็เลยถูกหยิบขึ้นมาใช้เป็นเครื่องมือหนึ่ง ในการแก้ไขปัญหาตามแบบวิถีพุทธของเรา ที่ทำมาก็เน้นไปสู่การเรียนการสอนการให้ความรู้ของคนแล้วก็ให้เด็กนักเรียนส่วนมากคนที่ให้ความสนใจเนี่ย ก็มีมาเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้พอวิกฤตพลังงานมันขาดแคลนวิกฤตของโลกวิกฤตการณ์ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยตรงกับที่เราเอาหลักพุทธธรรมมาแก้ปัญหาโดยใช้โซลาร์เซลล์เข้ามาคนต้องการใช้พลังงานที่ถูกลงใช้พลังงานที่สะอาดคือไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อมไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยก็เลย เกิดการ ตื่นตัวเรื่องโซลาร์เซลล์มากขึ้น
มาดีใจที่มาพบพระเถรวาทและมหายาน มาประชุมร่วมกันนานๆปีละครั้งอ่ะ เวสากเดนอกนั้นไม่เข้ากันหรอกนอกนั้นไม่เข้ากัน อย่างคนต่างอยู่มหายานก็มหายาน focus on nature Buddhist nature ธรรมะเถรวาท focus on วินยา ศีลา I am happy
หลวงพ่อ
thank you ก็ปัญหาก็เรื่อง อะไรเลย ปัญหาที่อาตมาถามปัญหาว่า จะทำยังไง ถึงจะ eliminate reduce world crisis ทำอย่างไร และทำยังไงจึงจะ support world crisis ใช่ไหมแต่ ไม่ใช่ support เลย support world support เราจะทำยังไง จึงจะ support world peace support world peace จะทำยังไง แล้วก็ reduce eliminate world crisis จะทำยังไง Yesterday I have idea happen over there มีไอเดียเกิดขึ้นที่นั่นว่าทำยังไงถึงจะ world crisis จะ eliminate และ world peace ทำยังไงถึงจะ support world peace เท่านั้นแหละ ที่ได้ไอเดียมา thank you นะ
ปัจจุบัน
มาจากสวีเดนค่ะเป็นตัวแทนขององค์กรศาสนาพุทธที่สวีเดนค่ะ
สวีเดนคนไทยไปอยู่สวีเดน สวีเดนนะครับ
ค่ะ
ในการประชุมที่มหาจุฬาเมื่อวาน ได้เห็นบทบาทพุทธศาสนาโลกเนี่ยพุทธศาสนาในการแก้ปัญหาโลกอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ คิดว่าดีมากค่ะทางองค์การศาสนาพุทธของเราก็พยายาม รณรงค์นะคะที่สวีเดนให้ช่วยเหลือในทางด้าน ช่วยเหลือธรรมชาติให้ธรรมชาติเราน่าอยู่ขึ้นนะคะมีการรณรงค์ที่วัด ที่สวีเดนก็เรื่องการ แยกขยะ แล้วก็เรื่องการนำใช้ไฟฟ้าให้ลดการใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นแล้วก็ที่สวีเดนเขาจะรณรงค์เรื่องการ เดินทางให้เดินทางทางรถเมล์หรือว่าปั่นจักรยานถ้าอยู่ใกล้ไม่ให้ขับรถเพราะว่าไอเสียเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
รถขาว
สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมา วายาโม สัมมาสติ。